เชื้อที่เป็นเชื้อโรคมันตายไปส่วนหนึ่งแล้วมันเหลือแต่เชื้อดีเชื้อดีมันก็เจริญเติบโตมากพอเติบโตมากมันก็โผล่มาตรงบริเวณแผลนี่
เส้นใยสีขาวที่แผลหลังใช้ลาแทมแอนเธอร์อันนี้คืออะไรแล้วมันเป็นอันตรายต่อพืชไหมคะป๊า
คำถามนี้นี่เจอกับเกษตรกรหลายท่านท่านหลายท่านนะครับที่ถามมาเป็นแบบนี้คือจริงๆก่อนฉีดพ่นเนี่ยนะต้นทุเรียนของเรามันเป็นโรคอยู่แล้วโดยเฉพาะบริเวณแผลเนี่ยจะมียางไหลออกมาเยิ้มพอหลังฉีดไปปั๊บวันรุ่งขึ้นน้ำยางยางที่ไหลออกมันจะแห้งได้สักประมาณสักห้าวันมันก็จะมีลักษณะเส้นใยสีขาวเกิดตามบริเวณแผลเกษตรกรหลายท่านก็เลยถามว่ามันเป็นเชื้อโรคหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรทีนี้ก็อธิบายให้ฟังว่าจริงๆในต้นทุเรียนเราเนี่ยมันก็มีเชื้อทั้งเชื้อดีทั้งเชื้อร้ายก็คือเชื้อโรคมันมีหลายชนิดคุณฉีดไอตัวลาแทมแอนเธอร์เข้าไปแล้วมันก็ไปกำจัดไอตัวเชื้อเช่นเชื้อที่เป็นเชื้อโรคอาจจะเป็นลาซิโอดิโพเดียอาจจะเป็นไฟโทฟธอราอาจจะเป็นฟอร์มอซิสหรืออะไรก็แล้วแต่พอฉีดปั๊บเชื้อพวกนี้เนี่ยมันก็จะตายไปส่วนหนึ่งปริมาณเชื้อจะลดน้อยลงพอลดน้อยลงปั๊บเนี่ยธรรมชาติของของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะแข่งแย่งพอแข่งแย่งกันเนี่ยเชื้อที่เป็นเชื้อโรคมันตายไปส่วนหนึ่งแล้วมันเหลือแต่เชื้อดีเชื้อดีมันก็เจริญเติบโตมากพอเติบโตมากมันก็โผล่มาตรงบริเวณแผลนี่เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเชื้อดีโผล่ตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับคนเราอ่ะมันเหมือนกับพวกโปรไบโอติกเห็นไหมในร่างกายเราอ่ะมันจะมีทั้งเชื้อดีเชื้อร้ายโปรไบโอติกก็คือเชื้อดีอันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันพอมันเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันพร้อมที่จะขยายพันธุ์ไงพร้อมที่จะป้องต้นพืชของเราเนี่ยไม่ให้ไอตัวเชื้ออื่นเข้ามาทำลายมันเพราะฉะนั้นเป็นเชื้อดีครับไม่ต้องเป็นกังวลถ้าเกิดอย่างนี้ก็ยินดีด้วยว่าอันนี้แหละภูมิคุ้มกันเริ่มจะมาแล้วพืชของคุณจะมีภูมิคุ้มกันปกป้องโรคและแมลง